ตอนนี้นะครับก็มีข่าวลือสนั่นนะครับว่ามือมิกครับ ยังบ่ได้หนีไปไสนะครับตามคุ้มถึงบึงกาฬนะครับ อย่างที่ปรากฏเป็นข่าวล่ะครับหลายๆคนฮู้เรื่องราวนะครับว่า มือมิกได้ ไปอยู่บึงกาฬนำวงเก่าเนาะครับเนาะ ซึ่ง คนเห็นคนก็ได้เอามาเว้ามาว่าเนาะครับว่า มันยังสานต่อบ่นะครับเนาะ ส่วนเรื่องนี้นะครับสิสานต่อบ่สานต่อ ขออนุญาต เอาคำที่เพิ่นไลฟ์สดออกมาเว้านะครับว่า มันเป็นจั่งใด นะครับแพรวพราวเพิ่นได้มาชี้แจงนะครับว่า แค่ไปทำงานเนาะครับเนาะเพิ่นก็ บ่ได้สานต่อ แค่ มือมิก ในมือนั่นนะครับ ซึ่งผู้ว่าจ้างนะเพิ่นบอกว่าให้หามือมิกไปนำ ซึ่งมันหาบ่ได้เพิ่นก็ได้เอาคนที่ฮู้จักไปเนาะครับเนาะ ส่วน เรื่องที่ผ่านมามันก็ผ่านไปนะครับเพิ่นว่าจั่งซี้มันก็บ่ได้เกี่ยวข้องอิหยังกันแล้วคือตัดขาดออกจากวงแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนความจริงแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับเฮาก็ฟังเบิ่งอย่างที่เพิ่นบอกแล้วครับว่ามันเป็นจั่งซั้น สิอยู่หรือบ่อยู่อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับเพิ่นสิจ้างผู้ใดมันก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ จ้าง เอฟ ซี เฮาผู้ใหญ่บ้านมันก็ อย่างที่บอกแล้วครับว่า ก็บ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปอันนี้เท่าแล้วครับก็เบิ่งตามแต่ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละผู้ใดเชียร์ผู้ใดก็เบิ่งอันนั้นครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของไผของมันแล้วครับเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็ได้ครับ บ่ได้ไปห่วงหรือว่าอาลัยอาวรณ์ในสิ่งนี้นะครับเพิ่นสิมักไผหรือว่าสิจีบผู้ใดอันนั้นก็แล้วแต่พอทุกอย่างมันตัดขาดออกมาแล้วนะครับ มันบ่ได้มีเยื่อใยต่อกัน เฮ็ดหยังก็ตามอย่าให้มันเหลือใยครับตัดบัวอย่าให้เหลือใย ถ้ามันเหลือใยแล้วมันคาราคาซังมันบ่จบบ่สิ้น คำเว้าของคน มันรวดเร็วครับปากต่อปากออกไปนี่มันยาวยืดล่ะครับ แม่นสิจริงหรือบ่จริงมันสามารถแปลงสารได้ทุกอย่างครับ เพราะคำเว้าของคนนะครับ ส่วน สิ จริงหรือบ่จริงจั่งใดอันนั้นก็ เฮาบ่ต้องไปก้าวก่ายเพิ่นครับ เพิ่นมักหรือสานต่ออันนั้นมันก็แล้วแต่เนาะครับเนาะส่วนงานเพิ่นก็ว่าการจ้างก็คือจ้าง ก็ว่ากันไปนั่นล่ะครับอย่างที่หลายๆคน เห็นหลากหลายคนเข้าใจว่า มันเป็นจั่งใดกันแน่เนาะครับเนาะ เพิ่นได้ออกมาเว้าชี้แจงเองนะครับมันมีหลายประเด็นเนาะครับ ก็ขอเอาประเด็นนี้ออกมาเว้าส่วนอีกประเด็นหนึ่งผู้ว่าจ้างที่บอกว่ามีแดนเซอร์ บ่มีแดนเซอร์ไปเนาะครับเนาะอันนั้นก็บ่ฮู้คือกันครับว่างานเพิ่นเว้า ว่าจ้างกันแบบใดเนาะครับเนาะในราคาได้ยินแต่ว่าแสนสองนี่แหละครับอืม ผู้ใดสิจ้างจั่งใดก็เบิ่งรายละเอียดให้มันรอบคอบก็แล้วกันนะครับว่าสิจ้างสิเอาอิหยังไปแน่เนาะครับเนาะซึ่งเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะครับบ่ได้เห็นสัญญาอันนี้บ่ขอเว้าดอกครับแต่เพิ่นก็อธิบายมาจังซั่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกตั้งแต่เรื่องราวที่ผ่านมานะครับนอนก็บ่หลับว่าจังซั่นเนาะครับเนาะมันเป็นเรื่องที่ยังฝังใจอยู่เนาะครับเรื่องนี้เนาะผู้ใหญ่บ้านนี่สิฝังใจแฮงกว่าอยู่ดอกครับเออยิ่งข่าวมาแบบนี้ก็แฮงโอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเพราะมันผ่านไปแล้วนะผมว่าดีแล้วล่ะมันผ่านไปให้มันจบมันสิ้นอืมบ่ต้องเอาออกมาคิดให้มันหนักสมองหนักหยังแล้วครับเพิ่นก็บอกว่ามันเหตุผลส่วนตัวของไผของมันนั่นล่ะครับทุกคนก็สิมีเหตุผลเนาะครับดีบ่ดีมันก็อยู่ที่เหตุผลตัวเจ้าของอ้างเนาะครับอ้างให้ดีก็ดีครับอ้างให้บ่ดีก็ก็ได้คือกันเนาะครับส่วน เอฟ ซี เฮาผู้สิสนับสนุนก็ว่ากันไปหรือว่าบ่สนับสนุนอันนั้นก็แล้วแต่เบิ่งนะครับว่าทุกคนก็อย่างที่บอกละเหตุผลส่วนตัวมันก็มีของไผของมันมักก็มีซังก็มีครับมันห้ามกันบ่ได้หรอกครับเพราะมันเป็นความคิดส่วนตัวเพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังครับเฮาต้องระมัดระวังนะครับเฮาเหลิงบ่ได้เด้อครับเด้อเหลิงว่าคนฮักหลายเออจังซี่มันก็บ่แม่นสนับสนุนเฮาจังซี่มันบ่แม่นเด้อครับคนที่มีความผิดคือกันก็สนับสนุนกันบางสิ่ก็มีว่าคนบ่เคยผิดพลาดผิดพลาดทุกคนมันบ่แม่นครับผมขอยืนยันได้ว่ามันบ่ผิดพลาดทุกคนหรอกครับมันบ่ได้เป็นคือเฮาซุคนเพราะฉะนั้นสิว่าจั่งซี้มันก็บ่แม่นบ่ถูกครับความผิดพลาดหยังสิดีบ่ดีมันก็อยู่ที่เฮาเฮ็ดดอกครับเฮาบ่ได้สามารถสิไปให้ผู้อื่นเป็นคือเฮาได้นะครับแต่เป็นคือเฮาแบบนี้โอ้หมดประเทศบ่หยังแล้วครับตามหันตามนี่โอ้ยเรื่องราวเนาะหลายอย่างหลายแนวแล้วครับมุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับเบิดประเทศผู้นั้นไปมักผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นโว้ยมันสิแล้วเป็นบ่ครับต่างคนก็สิต่างมักมันหลายแนวเนาะครับมันมักบ่คือกันดอกครับเฮ็ดบ่คือกันครับบางคนบ่มีดอกครับเรื่องจั่งซี้ในสมองบางคนก็รักก็อยู่กับครอบครัวบ่ได้อิหยังครับเฮาสิเอาบรรทัดฐานแบบใดล่ะมาเว้าอืมเพราะฉะนั้นบางอย่างบ่สมควรเว้าก็อย่าเว้าครับอย่าสหาคนมาสนับสนุนในสิ่งที่คือตัวเจ้าของนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ในเด้อครับว่าถ้ามันบ่เป็นนี่มันสิว่าจั่งใดแล้วเฮาสิให้คนอื่นมาเฮ็ดคือเฮาบ่แม่นครับส่วนสิมักไผอันนั้นมันก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ของเฮาเองดอกครับสำหรับผมเองนะครับบ่ได้สนับสนุนในสิ่งที่มันผิดนะครับสิ่งใดที่ถูกเฮ็ดไปครับบ่มีผู้ใดว่าครับส่วนไผสิมักไผหรือว่าซังไผอันนั้นก็แล้วแต่ครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ขอเตือน เอฟ ซี เฮานะครับการระวังเรื่องการคอมเมนต์นั่นแหละครับสิ่งใดที่ เฮามันบ่เกินเลยเฮาก็อย่าสะไปเฮ็ดให้มันผิดเนาะครับดีกว่าอย่าสะมีปัญหากับเขาดีกว่าครับเพราะว่าทุกมื้อนี้อีหยังมันก็ผิดได้ง่ายๆครับทุกอย่างมีข้อกำหนดกฎหมายกฎเกณฑ์ไว้เนาะครับเฮาก็ระมัดระวังเอาครับส่วนเฮาบ่พอใจบ่มักเฮาเก็บไว้ดีกว่าครับหรือเว้าในสิ่งที่เว้าได้ครับอืมอย่าซะให้มันแบบให้ให้เฮาต้องต้องขึ้นศาลนะครับเฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮาก็ระมัดระวังเอาครับนี่บอกด้วยความเป็นห่วงครับทุกคนมันอย่างที่ว่าล่ะครับมันมักบ่คือกันเฮาก็อยากว่าเนาะอยากเว้าคือกันน่ะเฮาสูนแทนแหมมันเป็น เอฟ ซี แล้วก็เฮาก็สิสูนแทนผู้ที่เฮาฮักเนาะครับเนาะถามว่ามันผิดบ่มันบ่ผิดดอกครับแนวเฮาฮักของเฮาเนาะครับเมื่อเฮ็ดให้คนเฮาฮักบางเทื่อเนี่ยมันสังคมมันรับบ่ได้ครับอืมมันก็เลยได้เว้าได้ว่านะครับมันก็เลยเกิดหลายอย่างหลายแนวนะครับประเด็นนี้เกิดขึ้นนี่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเว้ามายืดยาวครับบาดนี้เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วพอเว้าแล้วก็ว่าจังซั่นจังซี่บาด เอฟ ซี จังซั่นนี่โอ้ยบ่เข้าใจโอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะคนบ่มักจังซี่แหมสิให้ให้เฮาเอาตามมันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมบ่ให้การยอมรับมันผิดน่ะนะครับก็เบิ่งเอาโลดครับเฮาก็ระมัดระวังคำเว้าเฮาดีกว่าครับคิดเบิ่งให้ดีหรอกครับเฮารอบคอบดีกว่านะครับบ่มักก็สร้างเฮาก็เชียร์เฉพาะคนที่เฮาฮักมันก็แค่นั้นครับดีกว่าสิให้มันเกิดปัญหานะครับ